สาระดีๆ1นาทีกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
เพชรบุรีนอกจากจะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตเครื่องประดับทองโบราณที่มีชื่อเสียง ว่ากันว่างานฝีมือช่างทองเมืองเพชรได้รับถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เครื่องทองเมืองเพชรจะใช้ทองคำบริสุทธิ์ทุกชิ้นงานทำด้วยมือ ลวดลายเน้นลายที่ดัดแปลงจากธรรมชาติ อย่างลายลูกสน ลายดอกพิกุล และลายกลีบบัว ซึ่งแต่ละชิ้นงานจะทำโดยช่างเพียงคนเดียว ใช้ความละเอียดและใช้เวลามากในการทำเสน่ห์ของเครื่องทองที่ทำด้วยมือ ถึงแม้จะเป็นแบบเดียวกัน แต่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละชิ้นที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับฝีมือและประสบการณ์ของช่างแต่ละคน ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละชิ้นงาน และน้ำหนักของทอง ปัจจุบันแหล่งค้าเครื่องประดับทองโบราณเมืองเพชรจะอยู่บนถนนสายหลักสองสาย คือถนนสุรินทร์ฤาชัย และถนนพาณิชย์เจริญ
มั่นใจอัญมณีเรียกหาใบรับรอง GIT ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก www.git.or.th